ถ้าสมมติว่าตรงนี้มันต้องเอาไฟฟ้าตรงนี้ แล้วก็ ถ้าอยู่ตรงนู้นไฟฟ้าอยู่จุดนี้นะไม่ต้องข้ามฝั่ง
คือความสูงมันจะถึง จะอยู่ตรงไหนแบบนั้นนะ นี่ระยะที่สองเหรอครับ
ทำระยะที่สองก่อนครับ
อ๋อนี่ที่สองนี่เสร็จแล้ว
ครับ
ตรงนี้เขาเรียกตำบลอะไรครับนี่ ตำบลอะไรนะ
ท่าธง
ท่าทรง
ท่าธง
ท่าธงท่าธง
ท่าธง
อำเภอรามันท่าธงอำเภอรามัน จังหวัดยะลา